ห้ามจดทะเบียน ลูกจะแต่งงานเมื่อไหร่
ก็เร็วที่สุดอะครับ แขกฝั่งผมเนี่ยก็มีไม่เท่าไหร่ ส่วนฝั่งทิชาเนี่ยเขาก็ไม่มีใคร ก็จัดแบบเรียบๆง่ายๆเนี่ยแหละครับ
ก็ทำตามที่ลูกว่าแล้วกัน แต่ขออย่างเดียว ห้ามจดทะเบียน
เขาคงไม่ได้สนใจที่จะใช้นามสกุลเราเท่าไหร่หรอก
<laughs> ก็ดี ถ้าไม่สนใจจริงก็ดี แม่ขอแค่นี้แหละ ถ้าลูกอยากแต่งงานก็แต่ง แต่ลูกกับเขาก็เพิ่งเจอกันนี่ อาจจะไปกันไม่ได้ก็ได้ ถ้าต้องเลิกก็เลิก ง่ายดี เขาเป็นผู้หญิงที่สวย ฉลาด เป็นตัวของตัวเอง มันไม่แปลกหรอกที่ลูกชอบเขา แต่รู้ไว้ด้วย มันก็ไม่แปลก ที่แม่ไม่ชอบเขา ให้รู้เอาไว้นะ ที่แม่ยอมเพราะแม่อยากจะให้ลูกมีความสุข ส่วนเรื่องจัดงาน แม่ขอดูแลเองนะ อย่างน้อย ขอให้แม่ได้ทำอะไรเพื่อลูกบ้าง โอเค
โอเค
Yeah?
Yeah.